ข้อ 573 บุตรของข้าพระองค์เมื่อสรีระใช้สอยไม่ได้ละไปแล้วทำกาละแล้วก็ละทิ้งกายของตนไปเหมือนโงลอกคราบเก่าทิ้งไปฉะนั้น บุตรของข้าพระองค์นั้นอันพวกข้าพระองค์ประชุมกันเผาอยู่ ย่อมไม่รู้ถึงความคร่ำครวญของพวกญาติ เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงไม่เศร้าโศกถึงเขา เขาไปสู่คติของเขาแล้ว บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอุระโควะความว่างูลอกคราบเก่าแล้ว เป็นสัตว์ไม่อาลัยทิ้งไปเสียฉันใด บทว่าสันตนงคือสรีระของตน บทว่านิโพเคคือเว้นจากใช้สอย เพราะไม่มีชีวิตินทรีย์ บทว่าเปเตคือกลับไปปรโลกแล้ว บทว่ากาลกเตแปลว่าทำกาละแล้ว อธิบายว่ามีมรณะอันกระทำแล้ว บทว่าสติความว่าเมื่อบุตรของข้าพระองค์นั้นละไปแล้ว คือกระทำกาลมรณะพรากไปแล้ว จะประโยชน์อะไรเล่าด้วยการร้องไห้หรือการคร่ำครวญ บทว่าไทหมาโนความว่าบุตรของข้าพระองค์นี้ย่อมไม่รู้สึกถึงความคร่ำครวญของพวกญาติ เหมือนเขาถูกแทงด้วยหลาวเหล็กเผาอยู่ไม่รู้สึกสุขและทุกข์ฉะนั้น บทว่าตัสมาความว่าเหตุนั้นข้าพระองค์จึงไม่เศร้าโศกถึงเขาและเขาไปสู่คติสำหรับตัวของเขาแล้ว ฝ่ายนางพรามณีกราบทูลว่า